Hoopers Camp San Fran แอล เอ เปิดรับสมัครแล้ว
โค้ชโอจะพาไปซ้อมที่ Mamba Academy และ Golden State Sport Academy นี่ครับ
ส่วนพี่เอจะพาน้อง ๆ ไปชม เอ็น บี เอ สุดมัน พร้อมชมการซ้อมขอบสนามด้วย น้อง ๆ จะได้เปิดประสบการณ์ชีวิตเพิ่มแรงบันดาลใจ มีความสุขเที่ยวครบทั้งครอบครัว ชมบาส เอ็น บี เอ สด ๆ พิเศษสุด ๆ ชมซ้อมขอบสนามด้วย และมีโค้ช เจ โอ พาไปซ้อมบาสเพิ่ม skill กับ Golden State Academy และ Mamba Academy Hoopers Camp จัดพิเศษเพื่อน้อง ๆ และครอบครัว สนใจรีบจองด่วน ไปเปิดประสบการณ์กัน
ไปซ้อมบาสกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันไม่ได้ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราขับมาจากงาน
ครับ
Curry Brand Asia Tour แล้วค่ะเพื่อนๆ คือเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ
สุดยอด
ที่ติดตามคอนเทนต์ของพวกเรา แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Under Armour Thailand ด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสแห่งชีวิตพวกเราสองคนนะคะ ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับฟังรับชมกันค่ะ คือตูนอยากจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครนะที่เล่นบาสอยู่ แล้วอยากจะแบบว่าดูว่าการวอร์มยังไง ยืดร่างกายยังไง เคล็ดลับของสเตปนี่คือตูนเหมือนกับยก training camp ของสเตปอะมาไว้ในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งเป็นวิดีโอสั้นให้เพื่อนๆนะคะ ได้ save ได้เก็บเอาไว้หรือว่าจะแชร์เอาไว้เอาไว้ฝึกซ้อมกันเลยจริงๆค่ะ
อืม อันนี้สุดยอด
แล้วก็ที่เพื่อนๆฮือฮามากที่สุดค่ะ ก็คือแอดมินเอนะคะ ที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านค่ะ
ครับ
ทั้ง shake hand ทั้ง high five กับสเตปแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรกับสเตปไปอีกคะเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะใครเจอแอดมินเอต่อไปก็แบบขอจับมือได้เออขอแบบจะได้แบบว่าเหมือนจับเคอรี่ผ่านตัวแอดมินเอ
ครับ ครับ คือจริง ๆ วันนั้นเนี่ยนะครับทาง ยู เอ เขาก็เหมือนกับให้เซอร์ไพรส์กับบรรดาสื่อทั้งหลายที่มาจากทั่วเอเชีย
ค่ะ
ว่าไปร่วมทำการซ้อมแต่ตอนแรกเราก็ไม่ทราบนะครับว่าสเตฟจะมาหรือเปล่า
อืม
แต่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาก็คือแบรนดอนเพนเนาะ
ใช่
คืออันนี้เห็นตั้งแต่แรกเลย แต่สักพักพอเริ่มทำการวอร์ม พอเริ่มทำอะไรปุ๊บ สเตฟเดินมา
ตกใจเลยป่ะ
ใช่ตกใจมาก วันนั้นเนี่ยแอดมินตูนไม่ได้ไปนะครับ
moment นั้น <laughs> ไม่ได้ไปใช่
เพราะว่ามันจำกัดมาก ๆ เลย ทางทีมของ ยู เอ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้แต่ภาพนิ่ง ก็ต้องขอขอบคุณทาง ยู เอ ด้วยที่ส่งทีมถ่ายภาพไปด้วย ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้เห็นภาพสวย ๆ แบบนี้ พอเห็นสเตปปุ๊บใจมันเต้นรัวมาก ๆ เลยนะตื่นเต้นมาก
เป็นไงใจสั่นขาสั่นเลย
ๆ เลย คือร่างกายนี่คือเป๊ะมาก กล้ามเนื้อนี่คือแบบชัดเจนจริง ๆ อะ
เออเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอ รอดูรูป
อืม
จริงๆ แล้วเรายังมีรูปอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ทีมงาน
ใช่
insert เข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็คือพยายามเข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เข้าไป tap ไปจับบาร์ <laughs> จับบาร์ จับงี้เลย
สเต็ปคงงงว่ามาจับบาร์ทำไมเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วก็แบบมีจับมือมี
อ่าฮะ
high five คือทำตลอด เขาก็ให้เล่นเกม ยิง สาม คะแนน คือแบ่งเป็นทีมละ ห้า คน ทีมไหนยิงถึงห้า
ค่ะ
ลงเสร็จก็หมุนไป มุม เก้าสิบ มุม สี่สิบห้า มุม หนึ่งร้อยแปดสิบจนครบนะฮะ
อืม
แล้วก็มีแข่งจับเวลาทีม ห้า คนนั้นน่ะใครจับใครเร็วที่สุด ทีม ทีมของแอดมินเอเนี่ย ทีมของเอเนี่ย ยิง สามสิบห้า วิเป็นอันดับสอง
อ่าฮะ
อันดับหนึ่งเนี่ยเขา ยี่สิบเจ็ด วิเร็วมาก
โอ้ จริงค่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้เราก็สนุกกันพอสมควรและทั้งคอนเทนต์ต่างๆนานาตอนนี้เราก็ต้องช่วยแบรนด์เขาขายของกันแล้วค่ะเอมิเน่วันนี้นะคะเพื่อนๆ
ถูกต้อง
รองเท้าที่เพื่อนๆค่ะ เห็นในรูปนะคะที่ Curry Asia Tour นะคะ ตอนนี้มีขายแล้วในประเทศไทยนะคะ Curry Series เจ็ด ค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็ Central World นะคะ ส่วนสี Asia Tour เนี่ยเข้ามาน้อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ใครอยากได้ใครอยากมีไว้ครอบครองต้องรีบเลยจริงๆค่ะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อสีอื่นๆได้ที่ Hoop Station ค่ะ แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดของพวกเรานะคะ ยี่สิบสาม เอช เอ คิว โอ ค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆคู่เลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ รออีกแป๊บเดียวเพราะว่าตูนจะบอกว่าความประทับใจส่วนตัวของตูนนะสำหรับรองเท้า Curry Series เจ็ด นี่คือตูนยัง
เบามาก
เออตูนได้มีโอกาสได้ลอง แล้วก็ตูนมีโอกาสได้จับเนี่ยคือตูนว่าโฟเออ Curry สิบสองอ่ะตูนก็ว่าแบบทั้งพื้นโฟทั้งพื้นทั้งทุกอย่างอะตูนเป็นความรู้สึกว่ามันเบาแล้วนะ แต่ว่าสำหรับ Curry Series เจ็ด นี่คือถ้าเพื่อนๆได้จับเนี่ยเพื่อนจะรู้สึกเลยว่าวางรองเท้าอยู่บนมือเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามีรองเท้าอยู่บนมือค่ะเบามากๆจริงๆ
เบามาก
ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีโอกาสเนี่ยค่ะแวะเข้าไปชม แวะเข้าไปลองจับลองสัมผัสและลองดูก่อนค่ะ เพื่อนๆจะรู้จริงๆค่ะว่าอันนี้คือเป็นเรียกว่า innovation ใหม่นวัตกรรมใหม่จริงๆสำหรับรองเท้าบาสนะคะเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็น Hoopers Camp ค่ะ Ultimate West Ultimate East นะคะ ต้องขออภัยด้วยตูนอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าอยู่ที่จีน แต่ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ในทุกๆคลิปค่ะยังรับได้อยู่ตอนนี้เพื่อนๆทยอยสมัครแล้วก็มัดจำเข้ามาแล้วค่ะ รีบๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันสักหน่อยนะคะมิเน่ไหนๆเราก็พูดถึงสเตฟแล้วค่ะ มีอะไรเกี่ยวกับสเตฟที่ให้พวกเราแฟนๆนะคะจับตาดูในฤดูกาลที่จะถึงนี้บ้างไหมคะ
คือในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ได้มีโอกาสพาแฟนๆที่เดินทางไปกับพวกเรานะครับเข้าไปรับชมเกมการแข่งขันของสเตฟซึ่งในวันนั้นเนี่ยโชคดีมากๆเพราะว่าเป็นวันที่เขาทำลายสถิตินะครับสร้างสถิติขึ้นมาใหม่ต้องพูดแบบนี้ยิงสามคะแนนลงครบ สี่พัน ลูกเป็นที่เรียบร้อยนั่นคือในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับเป็นฤดูกาลที่ สิบเจ็ด ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของสเตฟเองจากที่พวกเราได้เห็นได้สัมผัสนะสัมผัสกล้ามมานิดนึงโอ้โหแน่นปึกแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าเลยว่าจะโรยราแต่อย่างใดเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ยังคงเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของสเตฟอย่างแน่นอนตัวของเขาต้องการอีกสองร้อยเก้าสิบสองลูกนะครับจะสามารถยิงสามคะแนนลงรวมกันนะครับในฤดูกาลปกติแล้วก็ในเพลย์ออฟแตะระดับ
อืม ค่ะ
ห้าพัน ลูกเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เพื่อนๆจำกันไว้ให้ดีนะสองเก้าสองอันนี้ไม่ได้มาใบ้ลอตเตอรี่แต่อย่างใดนะสองร้อยเก้าสิบสอง
ค่ะ
ลูกเท่านั้นครับจะสามารถทำได้ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสเตฟยิงสามร้อยสิบเอ็ดลูกยิงระดับสามร้อยลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับสเตฟดังนั้นทำได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในเกมไหนเท่านั้นพอพูดถึงเรื่องการยิงสามคะแนนนะครับไปพูดถึงอดีตคู่หูของสเตฟกันสักนิดหนึ่ง
อืม
Splash Brother แต่ก่อนนะครับนั่นก็คือเคลย์ทอมสันตอนนี้เคลย์ทอมสันเนี่ยหัวใจเป็นสีชมพูนะเต็มไปด้วยความรักไปหมดเลยตอนนี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตุ่งเขาต้องการอีกหนึ่งร้อยแปด
ค่ะ
ลูกนะครับจะสามารถแซงเดเมียนลิลเลอร์ดขึ้นมาเดเมียนลิลเลอร์ดเนี่ยกำลังฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายอยู่นะครับไม่น่าจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เคลก็จะแซงขึ้นมาเป็นอันดับสี่ตลอดกาลครับในการยิงสามคะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้เดมเนี่ยยิงลงไป สองพันแปดร้อยสี่ ลูกในขณะที่ตัวของเคลทอมสันยิงไป สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกในฤดูกาลที่ผ่านมากับ Dallas Mavericks นะครับเคลเนี่ยยิงลงไปสองร้อยสิบหกลูกดังนั้นตัวของเขามีโอกาสที่จะแซงเดมได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเคลเนี่ยแม่นเหลือเกินในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับยิงสามคะแนนลงระดับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูกได้ตัวของเขาจะแซงเลอาเลนนะครับขึ้นมาเป็นอันดับสามตลอดกาลเลยในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ตัวของเคลเคยยิงสามคะแนนเกินสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูกเนี่ยเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเองนะครับปี
อือฮึ ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นเคลยิงลงไปสามร้อยหนึ่งลูกดังนั้นก็ต้องลุ้นกันหน่อยครับในส่วนของสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูกแต่การแซงเดมเนี่ยแน่นอนครับไม่น่าไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนยังไม่หมดแค่นั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งคนครับนั่นคือพอลจอร์จในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของพอลจอร์จต้องการสามคะแนนลงอีกหนึ่งร้อยสองลูกนะครับเขาจะแซงคายคอเวอร์ขึ้นมาเป็นอันดับแปดตลอดกาลของ เอ็น บี เอ เช่นเดียวกันจุดนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของพอลจอร์จด้วยนะครับถ้าเกิดพอลจอร์จมีสภาพร่างกายที่ดีไม่มีปัญหาการบาดเจ็บสามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องก็เชื่อเหลือเกินว่าพอลจอร์จจะสามารถแซงคายคอเวอร์ได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเป็นฤดูกาลที่สิบหกนะครับของตัวพอลจอร์จเองเราก็ต้องมาให้กำลังใจทั้งสามคนกันต่อ
อือฮึ และมิเน่ก็อย่าลืมสิคะมีสถิติของโรบอนเจมส์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดนัดเปิดสนามค่ะโรบอนเจมส์สามารถยิงสามคะแนนลงได้ สอง ลูกนะคะ เขาจะแซงเรจจี้มิลเลอร์ขึ้นมาเป็นอันดับ หก ตลอดกาลในการยิง สามคะแนนเลยนะคะ
อืม
คือรอลุ้นค่ะเพื่อนๆนัดเปิดฤดูกาลนะคะโรบอนเจมส์มีสิทธิ์สร้างสถิติ สอง อย่างได้อย่างสบายๆเลยค่ะ
สบาย
คือลงสนามฤดูกาลมากที่สุดนะคะ รวมไปถึงการยิงสามคะแนนที่ขยับอันดับของตัวเองด้วยค่ะมิเน่แล้วมีสถิติไหนอีกไหมคะที่น่าสนใจ
มีอย่างแน่นอนครับไปจับตาการทำ Triple Double ของเครื่องจักรการทำ Triple Double คนล่าสุดในปัจจุบันตอนนี้ของ เอ็น บี เอ
อือฮึ
นั่นคือนิโคลาโยคิชในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนิโคลาโยคิชทำ Triple Double มากที่สุดในฤดูกาลนั่นคือสามสิบสี่ครั้งและก็เป็นการทำที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองด้วยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเราดูนิโคลาโยคิชช่วงที่เขาเริ่ม
อ่าฮะ
peak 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 คว้าแชมป์คว้า เอ็ม วี พี เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองการทำ Triple Double นี่คือสุดยอดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ไปไปมาตัวของนิโคลาโยคิชต้องการ Triple Double อีกเพียงแค่สิบแปดครั้งเท่านั้นเองนะครับเขาจะแซงหน้าออสการ์โรเบิร์ตสันที่ทำเอาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งขึ้นมาเป็นอันดับสองตลอดกาลในการทำ Triple Double เป็นรองเพียงแค่รัสเซลเวสต์บรูกที่ทำเอาไว้สองร้อยสามครั้งแต่ถ้าเกิดนิโคลาโยคิชโชว์ฟอร์มแบบต้องการลุ้น เอ็ม วี พี ครั้งที่สี่ในชีวิตของตัวเองและเขาทำ Triple Double แตะระดับสี่สิบครั้งได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เขาจะแซงหน้ารัสเซลเวสต์บรูกนะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลในการทำ
อือฮึ
Triple Double และเพื่อนๆลองดูการทำ Triple Double ของนิโคลาโยคิชแต่ละเกมสิครับมันดูง่ายมากๆเลยนะครับ
จริงค่ะอืม
ดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรมากมายครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจริงๆแล้วใจเนี่ยไม่ได้อยากจะเล่นบาสขนาดนั้นอยากจะไปดูม้าแข่งอยากจะไปเล่นแข่งม้าของตัวเองนี่คือสิ่งที่มันสร้างความประทับใจความสุดยอดอย่างเหลือเชื่อจากนิโคลาโยคิชเนี่ยแหละครับ
จริงเลยค่ะมิเน่บางทีดูๆอยู่นะคะเผลอแป๊บเดียวในครึ่งแรกเลยก็ทำได้แล้วนะคะ
เออจริง
เพื่อนๆอย่าลืมนะคะในฤดูกาลที่ผ่านมาในเกมระดับ สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนกับดูนิโคลาโยคิชเล่นเนี่ยเหมือนกับเล่นเกม ทู เค เลยค่ะ บางครั้งนะเพื่อนๆที่เล่นเกม ทู เค ยังทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้
ระดับ สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ แบบนี้ค่ะ คือในส่วนตัวตูนนะคะ ย้อนกลับไปตอนที่เวสต์บรูคค่ะทำแตะระดับ สองร้อย ครั้งแล้วตูคิดว่าไม่น่าจะมีใครทำลายได้เลยค่ะแต่ว่าไม่รอดแน่ๆเลยค่ะเวสต์บรูคโดนโยคิชแน่ๆเลย
เออคิดเหมือนกัน
และเอมินเอคิดว่าจะมีใครสามารถทำลายสถิตินี้อีกได้ไหมคะ
คือณเวลานี้เนี่ยนะครับหากจะมีสักคนจริงๆเลยนะก็น่าจะเป็นเพียงแค่ลูกาดอนชิกเพียงคนเดียวเท่านั้นเองในปัจจุบันตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยอายุ
อือหือ
ยี่สิบหก ปีในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับตัวของลูก้าเนี่ยต้องการ triple double อีก สิบแปด ครั้งอีกสิบแปด
อ่าฮะ
เกมถ้าเกิดทำได้เขาจะขึ้นมาเป็นคนที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะครับที่สามารถทำ triple double แตะระดับ หนึ่งร้อย ครั้งได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะเกิดขึ้นได้ลูก้าจะเป็นคนที่ เจ็ด ที่จะสามารถทำได้ดังนั้นในอนาคตครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดลูก้ายังคงมีฟอร์มที่ดีต่อไปเรื่อยๆนะก็น่าจะสามารถไล่แต่ถามว่าจะแซงได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดโยคิชยังคงเล่นแบบนี้น่าจะมีคนแซงยากอ่ะไม่น่าจะมีใครแซงได้เพราะว่าแต่ละเกมมันทำ
อืม
triple double ง่ายเหลือเกินครับ
พอยิ่งพูดแล้วค่ะ ยิ่งอยากให้ฤดูกาลเปิดวันพรุ่งนี้เลยนะคะเอมิเน่
จริง
เราไปต่อกันที่ข่าวที่แฟนๆให้ความสนใจค่ะ นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับ Derrick Rose นะคะ เรียกว่าเป็นขวัญใจของมหาชนแฟนชาวบาสจริงๆค่ะเอมิเน่ทางชิคาโกบูลส์นะคะได้ประกาศ retire หมายเลขหนึ่งให้กับดีโรสอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่
ครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Derrick Rose ด้วยนะครับเหมาะสมทุกประการทั้งปวงครับนี่คือขวัญใจของมหาชนแฟนบาสอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยหลังจากนี้นะครับจะไม่มีนักกีฬาคนไหนของชิคาโกบูลส์อีกต่อไปที่จะใส่หมายเลขหนึ่งแบบ Derrick Rose ได้อีกแล้วทางบ้านเขาเนี่ยนะครับจะเอาเดือนขึ้นก่อนวันครับมันก็เลยจะเวลาพวกเราเห็นข่าวหรือว่าเห็นในสื่อเนี่ยจะเห็นว่า
อ่าฮะ
หนึ่งทับยี่สิบสี่ทับยี่สิบหก ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เขาก็ให้เลขหนึ่งขึ้นหน้าก่อนมันก็ตรงกับหมายเลขของ Derrick Rose นี่แหละในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นเกมที่ Boston Celtics มาเยือน Chicago Bulls Derrick Rose ถือว่าเป็นนักกีฬาคนที่ห้านะครับในประวัติศาสตร์ของทีมที่ได้รับการ retire หมายเลขขึ้นไปอยู่บนขื่อหลังคาก่อนหน้านี้
อือฮึ
สี่ คนครับก็คือเจอรี่สโลนเจอรี่สโลนเนี่ยตอนที่เป็นนักกีฬายังไม่ดังเท่ากับตอนที่ไปเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับยูทาห์แจ๊สด้วยซ้ำไปแฟนๆท้องถิ่นเนี่ยรู้จักแต่ว่าแฟนๆบาสมหาชนทั่วไปเนี่ยจะรู้จักเจอรี่สโลนในฐานะหัวหน้าโค้ชของยูทาห์แจ๊สแล้วก็มีบ๊อบเลิฟอีกหนึ่งคนแน่นอนครับอีกสองคนที่เหลือก็คือไมเคิลจอร์แดนกับสกอตตี้พิพเพน Derrick Rose นี่เกิดแล้วก็เติบโตที่ชิคาโกนะครับรัฐอิลลินอยส์ เขาถือว่าเป็น hometown hero มากๆนะครับเข้าสู่ เอ็น บี เอ ด้วย draft อันดับหนึ่งปี สองพันแปด ความสำเร็จนี่คือสุดยอดมากๆครับคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี
อือฮึ
ความเร็วพลังกระโดดนี่คือเหลือเชื่อมากๆน้องๆที่ไม่ทันนะไปดูใน YouTube ได้เลยครับนั่นคือความสุดยอดเหมือนเห็นจามอแรนมาผสมกับรัสเซลเวสต์บรูกตั้งแต่ที่ยังไม่มีจากับรัสเซลเวสต์บรูกในปัจจุบันด้วยซ้ำไปติดทั้ง
อือฮึ
All Star ติดทั้ง All เอ็น บี เอ และที่สุดยอดที่สุดนะครับนั่นคือการคว้า เอ็ม วี พี ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์จนถึงทุกวันนี้ด้วยครับ ยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด วันไม่มีใครทำได้มาก่อนของเขาพาทีมชนะระดับ หกสิบสอง เกมนะครับแพ้เพียงแค่ ยี่สิบ เกม เข้าสู่นัดชิงสายได้ อันนั้นถือว่าเป็นการไปได้ไกลที่สุดตั้งแต่ที่ชิคาโกบูลส์หมดยุคไมเคิลจอร์แดนในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่เคยมี bulls ชุดไหนครับ ปีไหนที่ไปได้ไกลขนาดนั้น สร้างความสุขสร้างความหวังให้กับแฟนๆของพวกเราแม้ว่าในปีนั้นจะแพ้แต่เราก็คิดว่าเอ้ยมี derrick rose อะแฟนๆ
อืม
bulls คิดเหมือนกันว่าจะต้องมีโอกาสคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าในปีนั้นเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับ ไปเจอกับไมอามี่ฮีทที่มีทั้งคริสบอชมีเลบรอนเจมส์มีดีเวดเหมือนสามรุมหนึ่งอะ derrick rose ลุยขึ้นไปเนี่ยโอ้โหสามคนนี้มารอเขมือบรอตบไม่ไหวจริงๆครับปีนั้น
ค่ะ ดีโรสค่ะถือว่าเป็นคนที่เปลี่ยนกฎ salary cap เลยนะคะมิเน่หรือที่พวกเรารู้จักกันในนาม Super Max Rookie Extension ในปัจจุบันค่ะ ย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะ ก็จะรู้จักกันในนาม Derrick Rose Rule ค่ะเพื่อนๆสำหรับนักกีฬาที่ draft รอบแรกค่ะ ถ้าหากว่าจบฤดูกาลที่ สาม นะคะ จะมีสิทธิ์ต่อสัญญาถ้าคว้า เอ็ม วี พี หรือติด All เอ็น บี เอ หรือคว้ารางวัลเกมรับแห่งปี แต่ว่าสำหรับ All Defensive Team จะไม่เกี่ยวนะคะ นักกีฬาค่ะจะมีสิทธิ์ได้รับ Super Max Rookie Extension นะคะ Derrick Rose เนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดกฎเหล่านี้นะคะ เพราะว่าทางลีกเห็นค่านักกีฬาที่มีผลงานสุดยอดแบบนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ Derrick Rose เนี่ยคือเหมาะสมทุกประการจริงๆนะครับ แต่ว่าความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยมันค่อยๆหายไป
อืม
หลังจากที่เขาแบบปรูดขึ้นมานะ rookie แห่งปีติด All เอ็น บี เอ คว้าทั้ง เอ็ม วี พี หลังจากนั้นมันมีปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับมันมารบกวนทำให้ Derrick Rose ไปได้ไม่สุด เริ่มจากการบาดเจ็บหนักก่อนเลยนะนั่นคือเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีก
อืม
หลังจากนั้นกลับมานี่ก็คือเจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนตลอดครับ สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าขวา สองพันสิบเจ็ด เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าซ้าย มันก็เลยทำให้ Derrick Rose กลับมาเล่นแป๊บนึงอ้าวก็เจ็บอีกแล้ว กลับมาอีกแป๊บนึงอ้าวเจ็บอีกแล้ว นี่ยังไม่นับรวมอื่นๆอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าตา
อืม
ไหล่ ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าซ้าย ข้อเท้าขวา เรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ จนเพื่อนๆต่างพวกแฟนบาสทุกคนเนี่ยต่างก็พูดเหมือนแบบเหมือนเหมือน Derrick Rose เขาขายความสำเร็จไปก่อน ความสำเร็จมาเร็วปุ๊บแล้วก็มาทดแทนด้วยความบอบช้ำเหล่านี้นี่คือสิ่งที่บรรดาแฟนบาสนะครับมองเห็น Derrick Rose ตลอดเวลาเลย ตัวของเขาอยู่กับชิคาโกบูลส์นะครับจนถึงปี สองพันสิบหก แล้วก็มีการเทรดไปอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ไปคลิฟแลนด์ไปทีวูฟไปดีทรอยต์พิสตันและสุดท้ายกับเมมฟิสกริซลี่ Derrick Rose เล่นใน เอ็น บี เอ ทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เกมนะครับในฤดูกาลปกติในเพลย์ออฟอีก ห้าสิบสาม เกม Derrick Rose ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นแฟนตั้งคำถามเกี่ยวกับ what if อ่ะบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้จะไปยังไง ถ้าเกิด Derrick Rose ไม่เจ็บจะไปสุดที่ตรงไหน
อือฮึ
ถ้า Derrick Rose ไม่เจ็บ Bulls จะได้กี่แชมป์คือมันเต็มไปด้วยคำถามมากพอพูดถึง Derrick Rose จนถึงทุกวันนี้นะครับพวกเราไปจีนเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปจีนเนี่ย
ค่ะ
คนจีนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเยอะนะครับส่วนมากจะพูดภาษาจีนกันจริงๆสื่อสารต้องใช้นิ้วแต่มีพอเรามีโอกาสได้คุยกับทีมงานที่เขามาคอยดูแลพวกเราเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้ก็คุยกันเขาบอกว่านักกีฬาอันดับหนึ่งในดวงใจของเขาคือ Derrick Rose นะอันดับสองคือเค
จริงค่ะ
ดี นี่คือคุยกันเขาพูดกันอ๋อ
อืม
เค ดี เหมือนกัน Derrick Rose เหมือนกันก็เลยคุยกัน Derrick Rose ยังคงเป็นขวัญใจของแฟนบาสทั้งโลกจริงๆครับเขาคือตัวแทนของแบบคนที่ต่อสู้ทุกอย่างนี่คือ Derrick Rose ครับ
จริงค่ะตัวตูนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะมิเน่ว่า Rose นะคะถือว่าเป็นต้นแบบของนักกีฬาที่ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บแบบไม่ย่อท้อเลยค่ะ
ถูกต้อง
คือล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ต้องเข้าสู่ Hall of Fame อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆรอดูค่ะ วันที่ Derrick Rose อยู่บนเวทีนะตุนว่าเราจะต้องเห็นน้ำตาของ Derrick Rose แน่ๆเลยอ่ะเขาเป็นคน
แน่
emotional มาก อย่าว่าแต่น้ำตาของ Derrick Rose เลยแหละค่ะ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นน้ำตาของพวกเราสองคน หรือว่าน้ำตาของแฟนบาสทั่วโลกด้วยนะคะคือเห็นแล้วคงปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจกับ
จริงครับ
Derrick Rose ค่ะ พอเวลาเอมิเน่พูดถึงจีนนะคะ ในระหว่างที่เราอยู่ที่จีนค่ะเอมิเน่เราก็ได้ยินข่าวการ retire ของจอห์นวอลค่ะ
ใช่
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ จอห์นวอลเนี่ยนะครับย้อนกลับไปเขาก็เป็นอดีต draft อันดับ หนึ่ง ปี สองพันสิบ นะครับ แต่ตัวของจอห์นวอลเนี่ยสร้างชื่อกับวอชิงตันวิเซอร์สนะ
อืม
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตส์แล้วก็ไปอยู่ที่คลิปเปอร์เป็นทีมสุดท้าย จอห์นวอลถือว่าเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความเร็วสูงมากๆ จังหวะที่วิ่งขึ้นลงสนามจังหวะมีบอลอยู่เนี่ยเร็วจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดเปรียบในปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างกับดีแอรอนฟ็อกแต่ว่าตัวของจอห์นวอลเนี่ยจะมีพลังกระโดดที่เหนือกว่าตัวของดีแอรอนฟ็อกเขาเป็นแชมป์สแลมดังปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ เราจะเห็นหลายจังหวะข้ามเข้าไปแล้วก็อัดยัดห่วง แต่คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มันไปไม่สุดอ่ะมันมาเจออาการบาดเจ็บนะครับเขาเจ็บที่เอ็นร้อยหวายฉีก แต่ตัวของจอห์นวอลยังโชคดีที่ก่อนที่เอ็นร้อยหวายจะฉีกเขาเซ็นสัญญาระดับ
ค่ะ
supermax ไปแล้วก็ถือว่าเป็นความเคราะห์ของวอชิงตันวิซาร์ดไป ช่วง หก ฤดูกาลหลังสุดนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะประกาศ retire เนี่ยเขาสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบสาม สอง ฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เล่น แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศ retire อย่างเป็นทางการ ช่วง หก ฤดูกาลหลังสุดตัวของจอห์นวอลเนี่ยเล่นได้เพียงมากที่สุดนะครับคือ
อืม
สี่สิบเอ็ด เกม ไม่เคยมากกว่า สี่สิบเอ็ด เกมได้เลย เพราะว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยแหละ บัดนี้ก็ถือว่าตัวของเขาเนี่ยเดินหน้าต่อไปใน chapter ใหม่ของชีวิตนะครับ ล่าสุดก็คือประกาศเข้าไปอยู่กับทีมผู้บรรยายของ
อืม
Amazon Prime Video เป็นที่เรียบร้อย ทีมของพวกเขานี่ก็มีหลายคนมากๆนะครับในทีมของผู้บรรยายไม่ว่าจะเป็นอย่างเบลค กริฟฟิน เดิร์ก โนวิสกี้ ดีเวดสตีฟ
อืม
เนช สแตนแวนกันดี้และอีกมากมายเลย สุดท้ายพวกเราแล้วก็แฟนบาสทุกคนนะครับก็ขอให้จอห์นวอลประสบความสำเร็จเหมือนที่เขาประสบความสำเร็จในกีฬาบาส เป็นคนอีกคนหนึ่งนะที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ค่ะ พวกเราก็เคยพาแฟนบาสนะคะไปดูจอห์นวอลค่ะกับแบร์รี่บิลนะคะต่อสู้กับเลบรอนเจมส์สมัยที่อยู่คลีฟแลนด์คาวาเลียสค่ะแบบสดๆในสนามแล้วค่ะ
ถูกต้อง
ถ้ายังไงค่ะเราก็มารอเป็นกำลังใจให้กับจอห์นวอลนะคะในฐานะผู้บรรยายกับ
ครับ
Prime Video กันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆระหว่างที่พวกเราสองคนไม่อยู่เหงาไหมคะเพื่อนๆหรือว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆลุ้นอะไรอยู่คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือจีดีของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ